ยินดีต้อนรับท่านคณะกรรมการ การประเมินสัมฤทธิ์ผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ของนายกิตติธร หล้าปิมปา ผู้อำนวยการโรงเรียนริมวังหนึ่ง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสอง การปฏิบัติงานในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนริมวังหนึ่ง ดำเนินการพัฒนาคุณภาพการศึกษา โดยอาศัยริมวังโมเดล ขับเคลื่อนกระบวนการทำงาน โดยใช้กระบวนการ พี ดี ซี เอ เน้นการพัฒนาแบบมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน โดยมีรายละเอียดการบริหารริมวังโมเดลดังนี้ R. Reliance สร้างความตระหนักในการดำรงชีวิต ให้นักเรียนรู้คุณค่าของตนเอง ครูให้ความใส่ใจ ให้คำแนะนำและเป็นแบบอย่างที่ดีแก่นักเรียน I. Intelligence พัฒนาสติปัญญา มีความคิดสร้างสรรค์ จินตนาการ มีกระบวนการเรียนการสอนที่หลากหลาย ทันสมัย ใช้กระบวนการ Active Learning ให้นักเรียนลงมือปฏิบัติจริง M. Management การบริหารจัดการศึกษา สู่เป้าหมายผลสำเร็จ มีการประชุมวางแผนร่วมกับคณะกรรมการสถานศึกษา คณะครู และชุมชน เพื่อพัฒนาการศึกษาไปพร้อมกัน V. Virtue การพัฒนาคุณธรรมพื้นฐาน ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี และส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมให้กับนักเรียน ปลูกจิตสำนึกรักบ้านเกิด เป็นคนดีในสังคม A. Achievement การยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และการอ่านออกเขียนได้ มีกิจกรรมที่พัฒนาการเรียนรู้แก่นักเรียนอย่างหลากหลาย N. Network เครือข่ายแห่งการเรียนรู้ บูรณาการเทคโนโลยีในการบริหารจัดการ เพื่อให้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงของโลกในปัจจุบัน G. Group การทำงานเป็นทีม ร่วมกันกับผู้ปกครอง ผู้นำชุมชน องค์กรภาครัฐ เอกชน และองค์กรอื่น ๆ จากโมเดลดังกล่าว ทำให้เกิดการพัฒนาการบริหารตามกรอบการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตำแหน่งผู้อำนวยการสถานศึกษา ในเวลา หก เดือนที่ผ่านมา และได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาเป็นแนวทางในการดำเนินงาน ทำให้เกิดการพัฒนา การบริหารตามกรอบการปฏิบัติงานในหน้าที่ ตาม สิบ ตัวชี้วัดดังนี้
ตัวชี้วัดที่ หนึ่ง ความสามารถในการอ่าน การเขียน และผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนภาษาไทย
กระบวนการดำเนินงาน มีการประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา คณะครู เพื่อจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา จัดทำโครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน และพัฒนาคุณภาพผู้เรียนในแผนปฏิบัติการประจำปี โดยมีกิจกรรมส่งเสริมนิสัยรักการอ่าน ค่ายวิชาการ โดยครูใช้ข้อมูลจากการวิเคราะห์ผู้เรียน มาพัฒนาสื่อนวัตกรรม พัฒนาการอ่าน การเขียนภาษาไทย และมีการกำกับติดตาม โดยการนิเทศภายใน
ตัวชี้วัดที่ สอง ด้านผลงานหรือรางวัลที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา
ด้านผลงานหรือรางวัลที่เกิดจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา กระบวนการดำเนินงาน มีการวิเคราะห์ข้อมูลโรงเรียน โดยทำ SWOT Analysis เพื่อจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา แผนปฏิบัติการประจำปี พัฒนาระบบการประกันคุณภาพภายใน พัฒนาหลักสูตร และโครงการพัฒนาโรงเรียนบนพื้นที่สูง มีการกำกับติดตามผลการดำเนินงาน สรุปรายงาน กิจกรรม การพัฒนาผลงานของโรงเรียน และการปรับปรุงภูมิทัศน์โรงเรียนให้น่าอยู่
ผลการปฏิบัติงาน ตำแหน่งผู้อำนวยการ ได้รับเชิดชูเกียรติโครงการ โรงเรียนคุณธรรม สพฐ มีคุณภาพระดับสามดาว ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นคณะกรรมการของสมาคมผู้ประกอบวิชาชีพ ผู้บริหารสถานศึกษาอำเภอพาน ร่วมการอบรมเพื่อพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง และมีการพัฒนาระบบบริหารจัดการภูมิทัศน์ และคุณภาพการจัดการศึกษาโรงเรียนริมวังหนึ่ง ให้เหมาะแก่การเรียนรู้ของนักเรียน ตัวชี้วัดที่ สาม ด้านผลการเรียนรู้เฉลี่ย ห้ากลุ่มสาระการเรียนรู้หลัก
มีกระบวนการดำเนินงาน โดยปฏิบัติงานตามแผนปฏิบัติการประจำปี แผนยกระดับผลสัมฤทธิ์ มีการนิเทศภายใน จัดกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน พัฒนาแหล่งเรียนรู้ จัดกิจกรรมที่ส่งเสริมพัฒนายกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน ทางวิชาการ และสมรรถนะหลักของผู้เรียน
ตัวชี้วัดที่ สี่ ด้านการบริหารงบประมาณและการระดมทรัพยากรจากภาคีเครือข่าย ภาคประชาสังคม มาใช้เพื่อประโยชน์ทางการศึกษา
กระบวนการดำเนินงาน บริหารงบประมาณตามแผนปฏิบัติการประจำปีอย่างชัดเจน และโปร่งใส มีการระดมทุนจากการทอดผ้าป่าจากหน่วยงานต่างๆ และบุคคลทั่วไป โดยการประชาสัมพันธ์ผ่านสื่ออินเทอร์เน็ต และการประสานขอความร่วมมือช่วยเหลือ
ผลการดำเนินงาน มีการระดมงบประมาณในการพัฒนาการศึกษา อาคารสถานที่ ทุนการศึกษา อาหารกลางวัน ตลอดจนสิ่งของบริจาค ประมาณ สองแสน บาท ค่ายอาสาพัฒนาและระดมทรัพยากรให้กับโรงเรียน ตัวชี้วัดที่ ห้า ด้านการส่งเสริมให้ครูและบุคลากรได้รับการพัฒนาทางวิชาชีพ
กระบวนการดำเนินงาน มีการจัดทำโครงการในแผนปฏิบัติการประจำปี ส่งเสริมให้ครูได้พัฒนาศักยภาพทางวิชาชีพ ส่งเสริมการอบรมออนไลน์ การจัดทำสื่อการเรียนการสอน นวัตกรรม เพื่อพัฒนาการเรียนการสอน ตามจุดเน้นและนโยบายของกระทรวง เพื่อเพิ่มศักยภาพของครู ผลการดำเนินงาน คุณครูวราเมธอุ่นใจ ได้รางวัล ครูผู้สอนระดับดีมาก กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานพื้นฐานอาชีพ ระดับเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสอง เนื่องในวันครู ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ส่งเสริมให้คณะครูได้รับการพัฒนาตนเอง ศึกษาดูงาน การอบรมวิชาชีพ การทำ พี แอล ซี และส่งเสริมให้ครูมีวิทยาฐานะที่สูงขึ้น
ตัวชี้วัดที่ หก ด้านการบริหารงานตามหลักธรรมาภิบาล
มีกระบวนการดำเนินงาน ปฏิบัติงานโดยยึดหลักยุติธรรม คุณธรรม ความโปร่งใส การมีส่วนร่วม ตรงต่อเวลา และอุทิศตนต่อการปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต อุตสาหะ วิริยะ กระตือรือร้น ใช้สติปัญญาในการบริหารงาน ให้ไปสู่ความสำเร็จ ภายใต้ความร่วมมือของผู้ร่วมงาน ส่งเสริมให้ครูปฏิบัติตามวินัย จรรยาบรรณ ส่งเสริมโรงเรียนคุณธรรม โรงเรียนสุจริต ความโปร่งใสในหน่วยงาน แก่นักเรียน บุคลากร เพื่อเป็นตัวอย่างที่ดี
ตัวชี้วัดที่ เจ็ด ด้านการมีส่วนร่วมของสถานศึกษา ผู้ปกครอง และชุมชน
กระบวนการดำเนินงาน การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วนของชุมชน ผู้นำชุมชน ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนเกิดความร่วมมือ มีการประชุมวางแผนและร่วมปฏิบัติกิจกรรมต่างๆ ช่วยกันพัฒนาโรงเรียน ชุมชน และวัดไปพร้อมกัน ทำให้เกิดความสามัคคีและเกิดผลสำเร็จ
ตัวชี้วัดที่ แปด อัตราการเกณฑ์เด็กเข้าเรียน หรือการรับนักเรียนตามแผนการรับนักเรียน
กระบวนการดำเนินงาน โรงเรียนได้ดำเนินการสำมะโนประชากรจำนวนนักเรียน ในเขตบริการของโรงเรียน โดยเยี่ยมบ้านเชิงรุก เตรียมข้อมูลนักเรียนที่จะเข้าสู่โรงเรียน และประกาศรับสมัครนักเรียนที่ถึงเกณฑ์ให้เข้าศึกษาในโรงเรียน
และปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ได้มีการสำรวจข้อมูลนักเรียนที่จะเข้าเรียนคาดการณ์ไว้ประมาณ ห้า คน ตัวชี้วัดที่ เก้า อัตราการศึกษาต่อของนักเรียน ในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ จะมีนักเรียนจบการศึกษาจำนวน สาม คน ได้มีการแนะแนวจากคณะครูเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาต่ออย่างต่อเนื่องทุกปี ตัวชี้วัดที่ สิบ ผลการดำเนินการตามนโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และสำนักคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ผลการขับเคลื่อนนโยบายการบริหารงานโรงเรียนริมวังหนึ่ง โดยใช้แนวทางการบริหารงานตามนโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสอง ซี อาร์ ทู แอค Model และ ซี อาร์ ทู คิว เอท Model ร่วมกับรูปแบบการบริหารริมวังโมเดล น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ ขับเคลื่อนพัฒนานโยบายการจัดการศึกษา ส่งผลให้ประสบความสำเร็จดังนี้ ซี อาร์ ทู แอค Model A Achievement ด้านการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน การดำเนินงาน โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน เน้นพัฒนาการอ่านออกเขียนได้ จัดทำสื่อนวัตกรรม ส่งเสริมการคิดวิเคราะห์ กระบวนการคิดทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี จัดการเรียนรู้แบบบูรณาการ กระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย กิจกรรมที่ได้ลงมือปฏิบัติจริง Active Learning ผลการดำเนินงาน นักเรียนมีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดีขึ้น โดยครูจัดการเรียนรู้แบบบูรณาการในกลุ่มสาระการเรียนรู้ต่างๆ ทั้งกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน มีการฝึกปฏิบัติ โดยมีคณะครูเป็นวิทยากรให้ความรู้แก่นักเรียน ในการเรียนและสร้างผลงาน นำความรู้ที่ได้ไปพัฒนาการเรียนรู้ คิดสร้างสรรค์ ตลอดจนกล้าคิด กล้าตัดสินใจ นำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ C Communication ด้านการพัฒนาภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร การดำเนินงาน ส่งเสริมให้ครูใช้สื่อ ผลิตสื่อการเรียนการสอนวิชาภาษาอังกฤษ มีกิจกรรมสื่อสารด้วยการฟังและการพูดตามแนวทางการพัฒนาภาษาอังกฤษของสำนักงานเขตพื้นที่ในชั่วโมงเรียน มีกิจกรรมเสนอภาษาอังกฤษวันละคำหน้าเสาธง กิจกรรมการเขียนตามคำบอก จัดหาหนังสือเสริมสร้างองค์ความรู้ และท่องคำศัพท์ภาษาอังกฤษทุกวัน ผลการดำเนินงาน ครูและนักเรียนร่วมกันจัดทำสื่อในการเรียนการสอน ท่องคำศัพท์ และมีพัฒนาการทักษะด้านภาษาต่างประเทศเพิ่มขึ้น T Thai Literacy ด้านการอ่านออกเขียนได้ การดำเนินงาน จัดกิจกรรมส่งเสริมรักการอ่าน กิจกรรมสอนซ่อมเสริม ใช้กระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย ครูผลิตสื่อการเรียนการสอนให้ตรงกับผู้เรียน ส่งเสริมการท่องคำศัพท์ภาษาอังกฤษ ท่องแม่สูตรคูณ การอ่านและการเขียนภาษาไทยให้ถูกต้อง S Spirit ด้านคุณธรรม การดำเนินงาน โรงเรียนริมวังหนึ่ง ได้น้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงสู่การปฏิบัติ โครงการตามรอยพ่อสู่ความพอเพียง จัดการเรียนการสอนแบบบูรณาการทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ พัฒนาทักษะอาชีพ เลี้ยงไก่ไข่ การเพาะเลี้ยงด้วงมะพร้าว การปลูกผักปลอดสารพิษ กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน เข้าค่ายคุณธรรม กิจกรรมจิตอาสา กิจกรรมพระสอนศิลป์ โรงเรียนต้นแบบปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โครงการครูแด กิจกรรมออมทรัพย์ และกิจกรรมอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม ผลการดำเนินงาน โรงเรียนมีการจัดกิจกรรมต่างๆ โดยเข้าร่วมประเมินโครงการโรงเรียนต้นแบบปลอดบุหรี่และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ และน้อมนำปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ ส่งผลให้นักเรียนใช้ชีวิตพอเพียง มีคุณธรรม มีการออมทรัพย์ สามารถนำความรู้ไปพัฒนาตนเอง ครอบครัว และสังคมได้ นโยบายของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสอง ซี อาร์ ทู คิว เอท โมเดล โรงเรียนคุณภาพ การดำเนินงาน โรงเรียนริมวังหนึ่ง ปรับปรุงภูมิทัศน์และสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียน ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ด้านคุณธรรม จริยธรรม งานอาชีพ แหล่งเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง การปลูกผักปลอดสารพิษ เลี้ยงไก่ไข่ การเพาะเลี้ยงด้วงมะพร้าว โดยสามารถใช้เป็นอาหารกลางวันให้แก่นักเรียน ห้องเรียนคุณภาพ การดำเนินงาน จัดบรรยากาศในห้องเรียน เอื้อต่อการเรียนรู้ สะอาด ครูมีการจัดทำสื่อการเรียนการสอน มีสื่ออุปกรณ์ที่ทันสมัย เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ส่งเสริมให้นักเรียนใช้กระบวนการคิด ค้นคว้า สร้างความรู้ได้ด้วยตนเอง สามารถเชื่อมโยงไปสู่การเรียนรู้ในห้องเรียนและนอกห้องเรียน ส่งเสริมให้ครูเยี่ยมบ้านนักเรียน ทำความรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล มีการคัดกรองนักเรียน มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ส่งเสริมให้นักเรียนได้แสดงออกในสิ่งที่ถูกต้อง นำผลการคัดกรองมาพัฒนาและปรับปรุงพฤติกรรม นักเรียนคุณภาพ การดำเนินงาน จัดกิจกรรมส่งเสริมให้นักเรียนพัฒนาการอ่าน การเขียน การคิดวิเคราะห์ ยกผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน มีคุณธรรม จริยธรรม มีวินัย มีความรับผิดชอบ รักการทำงาน เน้นกระบวนการทำงานเป็นทีม มีประชาธิปไตย มีความตระหนักและจิตสำนึกในการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อม มีทักษะพื้นฐานทางด้านดนตรี กีฬา ศิลปะ และอาชีพ โดยน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ ทำให้นักเรียนได้พัฒนาด้านสติปัญญา ทัศนคติ มีพัฒนาการด้านร่างกายสมวัย ปฏิบัติตนตามค่านิยม สิบสอง ประการ สมรรถนะของผู้เรียน และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ปลูกฝังความเป็นพลเมืองที่ดี เป็นคนเก่ง ดี มีความสุข ภาพแห่งความสำเร็จจากการบริหารจัดการโดยใช้ริมวังโมเดล ด้วยความร่วมมือของผู้นำชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง และหน่วยงานต่างๆจากทุกภาคส่วน เกิดเป็นพลังในการขับเคลื่อน การพัฒนาการศึกษาของโรงเรียนริมวังหนึ่ง ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ทั้งภูมิทัศน์ อาคารสถานที่ การจัดการเรียนการสอน คุณภาพผู้เรียน คุณภาพครู เพื่อให้เกิดประโยชน์ต่อผู้เรียนมากที่สุด ภายใต้การบริหารงานโดย นายกิตติธร หล้าปิมปา ผู้อำนวยการโรงเรียนริมวังหนึ่ง เพื่อให้บรรลุเป้าหมายทางการศึกษา อย่างมีคุณภาพและยั่งยืน ตามแนวปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงตลอดไป